ครับน้องพัท
อะไร ไอ้นี่
ตอน
โรงแรมเลยผมไม่เจอ
ตอนนี้อยู่กับ กำลังอยู่กับรายการเล่าเรื่องผีนะ
อะไร
แนะนำตัวก่อนเลยเป็นใครมาจากไหน
ไม่ถามอะไรโอ้ ไม่ถามอะไรโอ้
อะไรอะไรตอนนี้ถ่ายรายการอยู่
ผมไม่ถาม
ไม่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ว่า Hi สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่อง Benz Night miss you ครับ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในเวลาดีๆแบบนี้ วันนี้เราก็จะ พาทุกคนมาอยู่ กับรายการ แชร์ประสบการณ์ เล่าเรื่องผีครับ ตบมือทุกคน เย่สำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ถึงกลับมาในการในครั้งใหญ่นะครับทุกคนเพราะว่า ใน EP นี้เราก็จะมาทำ แชร์ประสบการณ์เรื่องผี EP 3 แล้วก็ หาแขกรับเชิญมาได้สักทีนะทุกคน เพราะว่าคลิปก่อนๆผมก็ทำได้2 EP นะทุกคน ผมต้องบอก ไว้ก่อนอย่างนี้เลยนะทุกคน แต่ ใน EP นี้ใน EP ที่ 3 นะทุกคนที่จะมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขามาเล่าเนี่ยไม่ธรรมดานะทุกคน ก่อนอื่นนะทุกคนเดี๋ยว ที่จะไปฟัง น้องเขาจะเล่าเรื่องกันเนี่ยเดี๋ยว ฝากทุกคนเนี่ย ช่วยเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ เพราะฉะนั้นไม่รอใช้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไป คุยกับน้อง คนนี้กันเลยดีกว่าครับไป ปุ๊บ
A few minutes later.
สวัสดีครับน้องพัท
อะไร ไอ้นี่
ตอน
โรงแรมเลยผมไม่เจอ
ตอนนี้อยู่กับ กำลังอยู่กับรายการเล่าเรื่องผีนะ
อะไร
แนะนำตัวก่อนเลยเป็นใครมาจากไหน
ไม่ถามอะไรโอ้ ไม่ทำอะไรโอ้
อะไรอะไรตอนนี้ถ่ายรายการอยู่
ผมไปถ่าย
ไม่
ทำไมพี่ไม่เอาผมอีก
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ว่า
โอ้ เดี๋ยวผมไม่ทำ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวถ้ามาอีกเดี๋ยวพี่จะมีค่าตัวให้
เกียผมขี้เกียจทำ ผม
อืมเอามาสักสองหัวข้อก็ได้ เรื่องแรกที่ไปเจอมาคือเรื่องอะไร
รู้เรื่องผมไม่ อยากทำเลยครับ ไม่รู้ จำไม่ได้
เป็นใครมาจากไหนก่อนแนะนำตัวก่อน
ทำไมพี่ไม่คิดเอาอ่ะ
เป็นใครมาจากไหน
เป็นคนอยู่แบบนี้เนาะ
ไม่หมายถึง แนะนำตัว
โอ้ยสดทำอะไรเฮ้ยทำไมไม่ชวนพี่ดาทำ
<laughs> โอ้โห พี่เขาพี่เขาเป็นคนไม่มีเซนส์มั้ง พี่เขาไม่เคยเล่าให้ฟังเลย
เอ๊ะเขารู้ เขามีเหรอ
โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
บอ
เพราะว่าพี่เพราะว่าพี่เปิดเลยก็
พี่ดาต้องทำอ่ะ
ไปแล้วตั้งแต่ก่อนดำเนินรายการ
ส่วนพี่ดานู่น
ไม่ไม่ไม่พี่ตอนนี้พี่กำลัง ถ่ายอยู่
ขี้เกียจ
<laughs>
พี่ก็โทรไปหาพี่ดาแล้วครับ ถ้าไปนั่นแหละเออ
ไม่ทันนะน้องตอนนี้พี่ถ่ายรายการอยู่
ปิดแล้วก็
เรา เพราะมันน่าสนใจมันน่าสนใจ เอาหัวข้อแรก
ไม่ทำผมไม่รู้เรื่อง
เอาเรื่องที่น้องที่เคยไปเจอประสบการณ์มา
ผมขี้โม้ไปนั่นแหละ
โม้ยังไงวะ โม้
ก็ยังจะเชื่ออีกนะว่ามีเซนส์
ไม่รู้อ่ะเห็นน้องพูดให้พี่ฟังอยู่อ่ะพี่ก็เออพี่ก็เลยลองคิดดูเออเรื่องมันน่าจะสนใจดีว่ะ
โอ้โหภาษาเรื่องขี้โม้ก็จะสนใจอยู่เนาะ
สรุปว่ามีเซนส์ไม่ได้มีหรือไม่มีเซนส์
นี่แต่งเรื่องขึ้นมาเองนี่แหละ
อ้าว โอ้ งั้นก็เสียเครดิตหมดเลยสิ
บอกเลยตอนพี่ดาต้องทำอ่ะพี่ดารู้เรื่องเยอะ
ว่าแล้ว
ภาษาเรื่องขี้โม้นี่ก็ยังจะเอาอยู่เนาะ
เอาเรื่องถามประสบการณ์ที่เอาเรื่องที่เคยไปเจอมาดีกว่าเอาสักหนึ่งเรื่องก็ได้แล้วแต่ที่จะเล่า
ไม่เคยเห็นไม่เคยเจออะไรทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย
อ่าฮะ
เมื่อก่อนก็ไม่เคยเจอไม่ เจออะไรทั้งนั้น
ยังไงต่อ
เป็นคนไม่เคยเจออย่างหรอก
ก็นั่นแหละไม่เคยเห็นอะไรมาก่อนใช่ไหม
เออเป็นคนไม่ค่อยมีทรงมีเส้นหรอก ขี้โม้ไปงั้นแหละ
ต่อต่อต่อ ยังไง
ต่อเลยไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
<laughs> โอ้ เอาเรื่องที่เคยไปเจอมา ที่เคยคิดว่าคือเหมือนเคยกึ่งเคยเจออะ
ก็บอกว่าไม่ ก็บอกว่าไม่เคยเจออะไรเลย
เอาโดนอันที่ว่าโดนตีนาฏศิลป์อะไรนั่นไง
ก็บอกแล้วเรื่องขี้โม้เรื่องแต่ง
โอเคแสดงว่าตอนนี้เสียเที่ยวซะแล้วอะ
บอกแล้วอย่าไปจริงจังแต่งมาเล่าให้ฟังเฉยๆ เออ
โอเคงั้นเปลี่ยนไปทำคลิปแบบอื่นเล่าเรื่องสไตล์เดิมดีกว่า
ย้ายเกมนู่นไป
ฮะ
ไปเล่นเกมนู่น
อยากจะให้พี่ cast เกมเหรอ กว่าพี่จะคิดหัวข้อได้แต่ละอัน ไม่เคยเจอจริงๆใช่ไหม
เออถามย่านู่น
โอ้ยตายแล้ว What the fuck? โอเคทุกคน ที่แรกผมนึกว่าน้องเขาจะมี เรื่องที่จะเล่าแบบมันน่าสนใจนะทุกคนแต่ทีนี้ ก็นั่นแหละตาม feel ใช่ไหม อันนี้คือสรุปคือเรื่องแต่งนะ ไม่ได้มโนนะ งั้นโอเคบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ทุกคนสรุปว่ามันคือเรื่องแต่งอ่ะ ที่แรกผมว่าจะทำรายการ ให้ทุกคนเนี่ยมาแชร์รายการประสบการณ์เล่าเรื่องผีแต่ทีนี้มันกลายเป็นแบบ ตลกไปเลยทุกคน คือในไหน โทรศัพท์ กล้อง Realme C2 เนี่ยก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะทุกคน น้องเขาอ่ะไม่ทันได้คิดหรอกที่แรกว่า เคยคุยกันหลังไมค์ว่า เรื่องเล่าเนี่ยมันน่าสนใจ พี่ก็เลยบอกกับน้องเขาไปว่า ถ้าจะทำชวนทำรายการ แบบแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องผีสู่กันฟัง สนใจที่จะเล่าเรื่องไหม น้องเขาบอกว่า ก็น่าสนใจดีอยู่หรอกนะแต่ ทีนี้อ่ะ ไม่รู้ยังไงพอมาวันนี้พอ นัดน้อง เขาไปหลังไหมว่าจะทำคลิปอย่างดีแต่วันนี้ดันไม่ได้คอนเทนต์ซะงั้นวันนี้ก็เลยแบบ ฟรีๆไปเลย เดี๋ยวผมจะกลับมาทำเรื่องเล่าอีกทีนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวผมไปคิดหัวข้อก่อน ถ้าไม่มีคนแบบมาแชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องผีสู่กันฟังนะทุกคน นั่นแหละ แต่ถ้ามีคนมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง EP พาร์ท 3 นะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน โอเค ทุกคน สำหรับในคลิปนี้สั้นๆ แต่เพียงแค่นี้นะทุกคน ผมขี้เกียจตัดยาวอะทุกคน เพราะว่าผมใช้เวลาก็ 2 วันนะ อันนี้ผมยังคิดหัวข้อเล่าเรื่องยังไม่ออกนะทุกคน ว่าผมจะทำหัวข้อเกี่ยวกับอะไร แต่ว่ามันคิดหัวข้อ มันคิดอะไรไว้ มันคิดแบบ มันคิดไม่ทันอะทุกคน ก็นั่นแหละ โอเค สำหรับในคลิปนี้ หมาสตรี หมาซื่อฟัด ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้ กดปุ่มไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มา มา ปุ๊บ